100 meters. Turn left on Jalan STP11.
ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนแคปนะครับบนแคป
Turn right on Jalan STP11.
โอเค ได้จำที่ได้นะครับเราจะได้ดู บ้านเมืองเขาด้วยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ใน หมู่บ้านประมาณนั้นนะครับ ก็รถ เรี
In 100 meters,
ยก รถมารับนะครับ
turn right on Persiaran S2/E1.
บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปตามตอกซอกซอยก็จะเป็นลาดยางนะครับลาดยาง วานา ก็ นี่ก็คือทางที่มานะครับ
Turn left on Jalan STP1.
ถึงที่มาอย่างนี้
In 100 meters, turn right on Persiaran Utama S2/4.
ที่พักอาจจะไกลหน่อยนะ ครับ <laughs> มันเป็น
Right on Persiaran Utama S2/4.
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ใน บ้านเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับดูอันนี้ก็ สถานที่อะไรวะ รถจอดเยอะแยะเลย ตรงนู้น น่าจะเป็นสถานที่ราชการนะแถว นี้
Turn left on Persiaran Utama.
ใช่ <coughs> สถานที่ราชการ โอ้สถานีดับเพลิงด้วยตรงนี้ มีสถานีดับเพลิงด้วย <coughs> โอเค โอเค โอ้แถวๆนี้เป็นใกล้สถานที่ราชการนะครับ แต่แปลกที่สุดเท่านั้นเองก็คือว่า ประเทศนี้หาของกินยากมากๆเลยบ้านเรานี่ออกมาเดินออกจากบ้านมาก็ มีอย่างน้อยก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ที่นี่ก็เป็นของคนไทยนะครับเป็นอยู่ในเครือของ บ้านเรานั่นแหละCP นะครับแล้วก็
Turn right on Jalan Raya.
แต่ว่ายังสู้ของเขานะครับยี่ห้อของเขายี่ห้อพื้นเมืองของเขาคือ KK นะครับ KK เขาเป็นคู่แข่งใหญ่เลยของเซเว่นบ้านเรา นะครับ
Turn right on Lorong Haruan 5/3.
นี่ก็ แต่ทางเดินทางเขานี่มาตรฐานนะครับ มาตรฐานกว่าบ้าน มันก็พอๆกับบ้านเรานะครับ <laughs> Malaysia แต่สังเกตนะครับ Malaysia นี้นะครับ ถ้าเกิดเขามีที่ว่างอยู่นะครับ เขาปล่อยให้ต้นไม้เกิดขึ้นนะครับ เขาจะไม่ให้ถางนะครับ ถ้าคุณไม่สร้างบ้านสร้างอะไรจริงๆนะครับ เขาไม่ให้ถางนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เต็มบ้าน นะครับเขาจะไม่ให้ถางเป็นป่าเป็นไอ บริเวณกว้างๆแห้งๆทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ดูทีเนี่ย ซึ่งอยู่แถวนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้าน ถ้าช่วงไหนที่เขาไม่ได้ ทำเขาก็จะปล่อยให้เป็นต้นไม้เต็มไปหมดอย่างนี้ข้างๆทางนะครับ เห็นรถเมล์อยู่นะครับ กำลังจะสงสัยว่า เป็นรถเมล์รถเมืองนะครับ
5/9.
ถ้าเกิดไม่มีรถ ทุกคนต้องมีรถ <laughs> ถ้าเกิดไม่มีรถเมล์นะครับ ทุกคนก็ต้องมีรถแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้การ คมนาคมของ Malaysia ดีกว่าประเทศไทยนะครับ แต่ตอนนี้การคมนาคมของบ้านเรานี่ ดีกว่า Malaysia นะครับไม่พูดถึงไม่ได้พูดถึงถนนนะครับ แต่ที่จริงถนนก็บ้านเราก็ดีกว่าแล้วตอนนี้นะ เพราะบ้านเราส่วนมากจะเป็นคอนกรีตนะครับ Malaysia ยังใช้ ยางมะตอยอยู่นะครับ เมือง Seremban นี้เป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับ เป็นเมืองต่อรถ หรือว่าอะไรใหญ่ๆนี่นะครับ มันจะ ทำในเมืองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงงานย่อยๆนะครับ โรงงานย่อยๆ มันก็ไม่ย่อยส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละ โรงงานของเขาอะ เมื่อกี้นี้พูดถึง 7-Eleven พูดถึง CP นะครับ CP มาซื้อที่นี่นะครับ มาซื้อก็ซื้อ 7-Eleven
300 meters.
ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ซื้อ Lotus นะครับ Tesco Lotus นะครับ ซื้อแต่ว่า ยังสู้เจ้าถิ่นเขาไม่ได้นะครับ เจ้าถิ่นของเขาที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้คือ NSK นะครับ NSK ก็เป็นเหมือนกับ Big C เหมือนกับ Lotus เหมือนกับ โลตัสแมคโครบ้านเรานะครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะครับ
In 300 meters. Turn right.
ตอนนี้เราก็มาทำการแสดงอยู่ที่ NSK นะครับ หน้าบริเวณ NSK เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูตอนไปถึงนะครับNSK ฝั่งซ้ายมือของผมนี่นะครับ เป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงานใหญ่ใหญ่มาก อยู่ในนี้มีหลายโรงงานนะครับ มีหลายโรงงาน อ้อ นี่ข้างหน้าเรานี่เอง ข้างหน้าเรานี่เป็น ตอนนี้รถกำลังจะจอด โอเค ข้างหน้าเรานี่ก็คือ ที่เราพูดให้ฟังก็คือ NSK นั่นเองนะครับ ดูนะความใหญ่ของเขา เขาก็มี NSK นี่เขาก็มีขายปลีกและขายส่งเหมือนกัน ก็คือขายปลีกก็คือแบบเราเข้าไปห้างบิ๊กซีอย่างเงี้ยนะ แล้วขณะเดียวกันด้านอีกด้านส่วนหนึ่ง เนี่ยส่วนด้านหลังเนี่ย ส่วนด้านหลังตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย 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 มันก็จะเป็น wholesale wholesale ก็คือร้านขายส่งนะครับ นี่นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลย เริ่มจากตรงนี้นะครับ นี่ซ้ายมือเนี่ยทั้งหมดนี่เป็นบริเวณของ NSK นะครับ เนี่ยตอนนี้เช้าๆอยู่ ยังคนยังไม่เยอะแต่ว่าอีกสักพักเนี่ย คนจะเต็มหมดเลย <laughs> คือ Malaysia นี่เขาไม่มีอาหารแบบไอ้นั่นเยอะเหมือนบ้านเราไง เพราะฉะนั้นคนต้องมาซื้อของไปทำกินไปแช่ไว้ที่บ้านนะครับ ไปเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยก็ยังเป็นบริเวณของ NSK อยู่นะครับตรงนี้ ตอนนี้เราก็มาอีกด้านหนึ่งเลยนะครับของนี่ นี่บริเวณจอดรถของเขา โอ้ no no go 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 okay okay sorry sorry I go to the there okay you go sorry sorry ตอนนี้พอดีเราไม่ได้บอก <laughs> คนขับรถบอกว่ามา NSK เท่านั้นเองนะครับ แต่ที่จริงเราจะไปตรงละครสัตว์ตรงนู้นนะครับแต่เห็นปิ่มๆอยู่ฝั่งนู้น Okay, you park here also can. Okay, can you park here? Okay.
Yeah, can. You want to
Okay. No, man, but I come circuit there. No problem. I walk here. You put here. Okay, thank you. ตอนนี้เรามาถึง NSK แล้วนะครับ ลงแล้ว